แต่โดยส่วนตัวแล้วเช้าๆเนี่ยผมจะชอบไปเริ่มต้นที่ New World ก่อน ที่ New World แล้วก็ เข้ามาใน Eden Shop นั่นแหละ มาที่แมวตัวนี้กด ไปเรื่อยๆ แต่ตรงนี้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตื่นเต้นนะ เพราะว่าบางคนก็มาถึงก็กดฟึบๆเข้าไปทำ quest ซาร่าเลย จริงๆยังไม่ต้องรีบก็ได้ ทางซ้ายเนี่ย มีหลาย quest ให้เก็บทางขวาก็มีเหมือนกัน ถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะรับมาหมดนะเมื่อกี้ Centipede Lava Nephen Nepenthes Nepenthes โอเค เริ่มจากทางขวาก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมจะข้ามไป ถึงจุดที่ มี พวกตาราโชแล้วก็ Centipede ที่เป็น monster เวลร้อยยี่สิบ แล้วก็ แต่ก่อนนั้นนั้นเนี่ยมันจะต้องผ่าน quest ของเลเวลร้อยสิบก่อน ซึ่งก็จะมี Nepenthes แล้วก็ มี Centipede ลาวา คือสำหรับสายคริเนี่ย มันตี มันตีเราโดนแทบทุกฮิตเลยนะ แม่นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย การเข้าประชิดตัวเนี่ย มันทำได้ยากเหมือนกัน เราก็เลยจะใช้ skill Dark Illusion เนี่ย ในการพุ่งเข้าไป จู่โจม ไม่งั้นถ้าเราเดินกว่าจะถึงตัว โอ้โห เลือดลดไปเยอะมากหลายพันแน่นอน เจอสามตัวแบบนี้เดินหนีไปเลยไม่ต้องไปสู้มัน โอ้ skill ติดแต่ว่ามันไม่พุ่งไปเห็นไหม อันนี้ก็ ต้องระวังหน่อย ใครเลือดน้อยๆนี่ก็อันตรายเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะไป map ขวามือ อันนี้เราจะ sample ให้ดูก่อน ประมาณหนึ่ง ที่ map ทางขวาก็มีทาตาโช สำหรับสายคลีเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ยากลำบากเท่าไหร่ สำหรับการเก็บเลเวลที่นี่ แล้วก็การทำ quest เพราะว่าค่ามันแค่ ยี่สิบ ตัว สิ่งที่ยากลำบากนิดนึงก็คือ มันหายากอยู่เหมือนกันนะ ผมว่าเพราะบางทีมันก็ไปรวมตัวกันอยู่เป็นกระจุก ส่วนที่เป็นของสวมใส่ จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยไม่ใส่เซตซาฟาเลย คืออยากให้มันยืดหยุ่นด้วยในการเปลี่ยนไอเทม เปลี่ยนของสวมใส่ อันนี้คือ Centipede ก็เป็นหนึ่งใน monster ที่เราต้องเก็บ golem นี่ไม่ต้องยุ่งกับมันเสียเวลา ถึกมาก อันนี้ใส่เป็นหางแมวเพราะว่าอนาคตเผื่ออยากซื้อหูแมวมาใส่ ก็เลยใส่แบบนี้ไว้ก่อน ไอเทมอื่นๆ อันนี้ใส่แค่บวกห้า ปกติคนก็ต้องใส่บวกแปดขึ้นไปนะ แต่ผมบวกห้าก็โอเคแล้ว Special AGI แต่เนี้ยมันบวก AGI ตั้งสี่แล้ว รวมมันนี่อีก เท่ากับว่า AGI บวกห้า วิทบวกหก AGI ห้า วิทหก ใน quest ช่วงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย มันจะมีที่เก็บ quest อยู่อีกที่หนึ่งก็คือที่โอดิน ซึ่งจะเหมาะกับกิโยตินสาย critical เพราะว่า monster ที่นั่นเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก หลักๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเก็บ ตัวฟลัสแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ผมจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวต้องต้อง warp ไปที่โอดิน Shrine ก่อน ผมใช้ ใบ dungeon มา teleport ข้ามมาโดยตรงเลย แล้วก็เดี๋ยวเราลองวิ่งหา เนี่ยเป็นตัวแบบเนี้ยฟลัส คือหลักๆพยายามอย่าให้โดนลุม สามตัว พลาสมาถ้าเป็นอาวุธธาตุ ธาตุปกติเนี่ยมันจะตีไม่โดนนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็มันก็ไม่ได้ quest ด้วย โอเคมีโอ้โหสายปั่น แรงมาก อ๋อ นี่มีฟลัสแล้วก็สโคกู จุดเด่นก็คือมันฆ่าแค่อย่างละยี่สิบตัวเท่านั้น อาจจะต้องใช้เวลาวิ่งหา monster หน่อย สเคโกตัวนี้ผมไม่แนะนำนะ ต้องปั๊มสู้เสียเวลาเหมือนกัน รอเช็คก่อน ต้องปล่อยให้ snipe มันเดินไปก่อนไม่งั้นมันแจมเราแน่นอน เดี๋ยวจะเสียเวลาโดยใช่เหตุ เห็น ranger มาใกล้ๆนี่เราปล่อยเลย รอดูท่าทีมันก่อนดีกว่า เจอสามตัวแล้วก็วิ่งหนีไป อันนี้เป็นของสวมใส่นะ ยังเห็นว่าผมใส่กาตาทองอยู่ เลขอย่างนี่คือเลเวลเก้ากระโดดมาเพราะว่า ช่วง part แรกเนี่ยมันจะเป็นของเมื่อวานที่ผมอัดคลิป และนี่เป็นของอีกวันหนึ่ง มันก็เลยดูเลเวล ข้ามขั้นไป เล็กน้อย โดนอัดแรงเหมือนถ้าไม่ชัวร์ก็วิ่งหนีไปก่อนได้นะ เรา ไม่ต้องไปฝืนมาก โดนละ มันมี skill ที่ทำให้เกราะเราใส่ไม่ได้เลยนะ cooldown สองนาทีครึ่ง แย่หน่อย ไม่แน่ใจว่าเลือกตัวละครแล้วมันจะหายไหม เอาหายโอเค เลือกตัวละครนะ แล้วก็ถึงจะกลับมาใส่ได้ โอเค วันนี้เราเก็บที่โอดินก่อน แล้วก็เดี๋ยววันต่อๆไปก็ เราจะมาดูกันอีกทีว่าช่วงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย แอสสายครีจะไปทำ quest ที่ไหนถึงจะเหมาะ กาสเฮมเป็นอีกที่หนึ่งที่เราสามารถเข้าไปทำ quest ได้ ก็จะเป็น quest เลเวลหนึ่งร้อยสิบ ที่อยู่ในนี้ หลักๆก็จะมีอย่างที่ map นี้จะมีเรดิก มีม้าดำแล้วก็คาริสเบิร์กให้เราได้เก็บกัน เรดิกสามสิบตัว คาริสเบิร์กสามสิบ แล้วก็ ม้าดำอีกสิบ สำหรับแผนที่นี้ แต่โดยส่วนตัวผมว่าคาริสเบิร์กแผนที่นี้เนี่ยน้อยไปหน่อย อาจจะต้องขึ้นไปข้างบนอีกอีก map หนึ่ง ถึงแม้จะเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วแต่ก็มาเก็บที่นี่ได้นะ บางทีก็ฆ่าคาริสเบิร์กก่อนได้เหมือนกัน โดนลุมสี่มันก็เลยเลือดลดเยอะไปหน่อยเมื่อกี้ มีเรดิกเข้ามาแทรก ก็คือถ้ามีแค่คาร์ลสเบิร์กสองตัวเป็นลูกน้องมันแล้วก็มีม้าดำตัวหนึ่ง สายคีนี่เข้าไปสับม้าดำได้เลย ยาผมกินแค่ยาเขียวอย่างเดียวนะ แล้วก็ปั๊ม small life เอา ปั๊มอย่างอื่นก็เปลืองไปหน่อย เมื่อวานได้คนมาช่วยทำ quest หลายที่เหมือนกัน เลเวลขึ้นมาสองเลเวล แต่อัพ เอ จี ตอนนี้ก็ Attack Speed ยังไม่เพิ่มนะ ผมกล่าวว่าเดี๋ยวให้มันขึ้นเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็เดี๋ยวจะลงวิทย์ยาวๆแล้ว ตอนนี้เน้นตีไวก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะตัดจบที่ซีนที่ Grass Hem นี้ แล้วคงจะมาพบกันใหม่อีกทีคราวหน้าก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นจะเร็วเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเจอกันใหม่แน่นอน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ